สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการหล่อเลี้ยงชีวิตโดยจิ๋วเจิ้งปู่เซินเจียวหนังค่ะ และวันนี้ค่ะพบกับดิฉันนะคะทยานีบารมีค่ะ รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ และในวันนี้ค่ะเราอยู่กับแขกรับเชิญนะคะ ท่านพิเศษท่านหนึ่งค่ะ ตอนนี้นั่งอยู่ด้านข้างแล้วนะคะ ท่านเป็นผู้สันทัดกรณีสำหรับผลิตภัณฑ์จิ๋วเจิ้งปู่เซินเจียวหนังค่ะ ขอต้อนรับคุณเอกเอกสราค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้เนี่ยต้องบอกว่าใครที่เป็นแฟนปู่เซินจิ๋วเจิ้งปู่เซินเจียวหนังวันนี้เขากลับมาอีกแล้ว
ครับ อือฮึ อือฮึ
คือกิ๊กเคยได้ยินมาหลายปีมากแล้วค่ะคุณเอกจิ๋วเจิ้งปู่เซินเจียวหนัง
ครับ
แต่ว่ามาในวันนี้เนี่ยต้องบอกว่ากลับมาอย่างยิ่งใหญ่
ใช่ครับ
และกลับมาแบบราชสีห์เลยทีเดียวให้คุณเอกเป็นผู้ขยายความแก่คุณผู้ชมหน่อยค่ะ
อือฮึ หมายความว่าตั้งแต่ปี 49 ที่เราได้รับอ้นุมัติจากอย.ตามเอกสารอ้างอิงนะซึ่งว่าการอนุมัติเนี่ยมันจะเป็นการอนุมัติที่
โอ
ไปได้ทั่วโลกเลยครับเพราะว่าเป็นข้อมูลภาษาอังกฤษนะครับนะฮะ298/49
ค่ะ
นี่คือใบอนุญาตของทะเบียนยาจีนะฮะยาแผนโบราณนะครับทะเบียนยาจีนะฮะนี่คือข้อมูลทั้งหมดนะครับเป็นภาษาอังกฤษครับเพื่อที่จะให้ได้รู้ว่านี่คือมาตรฐานสากล
ค่ะ อื
นะครับนอกจากนั้นทางบริษัทเรานะครับฝั่งนี้นะฮะนี่คือ
ม
Triple A Commercial Group นะครับเป็นผู้จะจำหน่ายทางอย่างถูกต้องนะฮะในรายการของ
ค่ะ
Shopping on TV หรือว่าหล่อเลี้ยงชีวิตนะครับ
ค่ะ
อีกหน้าหนึ่งนะครับที่เราการันตีในเรื่องของเรื่องราวต่างๆนะครับ เปิดให้ได้ทราบนี่คือเรื่องของการขออนุญาตการผลิต
อื
นะฮะที่เห็นชัดเจนนะฮะ
ม ค่ะ
นะครับเนี่ยฮะผู้ชมทางบ้านก็จะเห็นนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ส่วนที่สำคัญที่สุดนะครับในปี 55 ก็มีการตรวจสอบสารสเตียรอยด์นะครับชัดเจนตัวนี้หลายคนรู้จักสถาบันนะฮะของจุฬาลงกรณ์นะครับ
อืม อืมค่ะ
และนอกจากนั้นครับนี่คือส่วนที่เราบอกว่ากลับมายิ่งใหญ่ที่น้องกิ๊กบอกว่าจาก ความยิ่งใหญ่กลับมาแบบราชสีห์
ค่ะ ใช่แล้ว
นั่นคือก่อนหน้านี้เราโดนกล่าวอ้างตั้งแต่ ประมาณ ต้นปีที่ผ่านมานะฮะต้นปี
ค่ะ
54
ปี54
ว่ามีสารแปลกปลอมบ้างมีสาร
อืม
ทาราเดฟินบ้างนะฮะที่ปนเปื้อน
โอ้ ค่ะ
ซึ่งสิ่งที่อย.ทำเขาทำถูกต้องครับเพราะเขาต้องตรวจสอบว่าสิ่งที่เข้าไปสู่อย.เนี่ยเป็นของจริงหรือของปลอม
อืม
นะครับพอพิสูจน์ออกมาได้ปั๊บทางอย.ก็ออกเอกสารฉบับนี้มานะฮะที่เห็นนะครับเมื่อ
ค่ะ ค่ะ
15 สิงหาคม 2555
ที่ผ่านมานี้เอง
ที่มาครับที่ผ่านมาใช่ให้น้องกิ๊กอ่านเป็นประโยคสุดท้ายนะว่าคณะกรรมการอาหารและยาเขาว่าอย่างไรบ้างนะครับนี่คือข้อยืนยันว่าเรากลับมาอย่างราชสีห์อีกครั้งหนึ่งสำหรับจิวเจิ้งปู่เซินเจียวหนังครับ
ค่ะ อื ม ขออนุญาตอ่านเป็นวรรคสุดท้ายนะคะ
ครับ
ทางสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาพิจารณาข้อมูลตามเอกสารที่บริษัทส่งมาประกอบการพิจารณาเพิ่มเติมแล้วเห็นว่าเบื้องต้นรับคำอุทธรณ์ของบริษัทที่ฟังได้ว่าการตรวจสอบอะมิโนทาดาฟิลใช่ไหมคะในตำรับยาจิ๋วเจิ้งปู่เซินเจียวหนังอาจเป็นส่วนประกอบหนึ่งในสารสกัดจากสารที่มีในตัวยาสมุนไพร
ทารา ครับครับทาราลาฟิลครับ
หรือเกิดขึ้นในระหว่างขบวนการผลิต ไม่ได้เป็นการเจตนาผสมด้วยตัวยาแผนปัจจุบันลงในตำรับ จึงอนุญาตให้บริษัทดำเนินการผลิตยาต่อไปได้ โดยให้ระมัดระวังขบวนการผลิตให้เหมาะสมรัดกุม ทั้งนี้สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาจะมีการตรวจสอบยาอย่างใกล้ชิด หากปรากฏพบว่าภายหลังมีการเจตนาปนปลอมตัวยาแผนปัจจุบันใดในตำรายาที่ผลิต บริษัทจะต้องถูกยุติการผลิตทันที และจะถูกดำเนินคดีตามกฎหมายด้วย
ครับ
นะคะ อันนี้ก็ยืนยันว่าไม่มีสารที่บอกมาข้างต้นนะคะ
อือฮึ อะมิโน
คือ อะมิโนใช่ไหมคะ
ทาราลาฟินครับครับ
อะมิโนทาราฟิลตัวนี้นี่คืออะไรคะคุณเอก
ตัวนี้คือเป็นสารที่เขาบอกว่าเป็นสารเคมี
โอ
ซึ่งอยู่ในส่วนข้องการสกัดมาเป็นสารกระตุ้นอารมณ์ทางเพศ
เหมือนพวกเขาเรียกว่าอะไรล่ะยาโดบยาอะไรอย่างนี้ป่ะคะ
ถูกต้องครับมันจะมีประมาณ5ประเภทนะฮะที่เรียกว่าโทษนะโดยทั่วไปคืออาจจะติดชื่อในนามของไวอากร้า
ค่ะ อ่าค่ะอันนี้เคยได้ยินเลยประมาณไวอาก้า
นะครับจะเป็นประมาณนี้นะฮะซึ่งยาสมุนไพรเนี่ยจะมีสารพวกนี้ปนเปื้อน ลงไปไม่ได้แม้แต่นิดเดียวแต่ถ้าเกิดว่าสารพวกนี้มันในธรรมชาติมันมีอยู่แล้ว
อืม ค่ะ
นะฮะหรืออยู่ที่กระบวนการในการผลิตหรือขั้นตอนต่างๆมันเกิดขึ้นตามธรรมชาติถือว่าไม่ผิด
อ
แต่ถ้าเกิดื
ม
เอาเป็นผงและบดผสมลงไป
ค่ะ
นี่ถือว่าเป็นเรื่องที่ผิดร้ายแรง
โอ้โห
ถึงขนาดแบบปิดโรงงานเลย
ต้องโดนปิดเลยแล้วก็ต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายด้วยนะคะ
ครับ ครับ การทำหน้าที่ของอย.เป็นเรื่องที่ดีสุดครับเป็นการตรวจสอบทำให้
ค่ะ
เราจากที่เรา อยู่ในแง่ลบจิวเจิ้งปูเซินเจียวหนังครับเปิดหน้าเว็บณวันนี้คืออย.อนุมัติมาแล้วว่าเราไม่ผิดยังมีในเว็บไซต์เยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นตรงนี้คือเราออกมาเพื่อที่จะไม่ใช่เป็นการแก้ข่าวแต่เราแสดงความบริสุทธิ์ใจผ่านทางหน้าจอเพราะฉะนั้นจิวเจิ้งปูเซินเจียวหนังตัวนี้รับรองว่าปลอดภัย
ค่ะ <chuckles> ค่ะ เยอะแยะมาก อื ม ค่ะ ใช่แล้ว
ไร้สารสเตียรอยด์ไร้สารตกค้างและก็ปราศจากสารกระตุ้นอารมณ์ทางเพศแต่อย่างใดครับ
อืม ค่ะ อืม อืมค่ะแล้วต้องบอกว่ากลับมาคราวนี้เนี่ยที่บอกว่าเป็นเหมือนราชสีห์เนี่ยเพราะว่าสูตรของเขาได้มีการปรับปรุงด้วย
ครับ ครับ ถูกต้องครับในเรื่องของสูตรเนี่ยยังคงที่แต่สิ่งที่ทางเฒ่าแก่โรเฮียกับซอบอกว่าโอ้โหอยู่กันมาหลายปีแล้ว
ใช่ไหมคะ ค่ะ ค่ะ
ไหนๆก็หลุดพ้นจากเขาเรียกว่าคำคอรหานินทาแล้ว
<chuckles> ค่ะค่ะ
หลุดพ้นจากความเป็นจริงแล้วขอเพิ่มประสิทธิภาพคือหมายความว่าโรงงานเนี่ยต้องควักเงินเพิ่มเพื่อสกัด
ค่ะ
ยาแต่ละตัวในส่วนที่มันเข้มข้นยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นตัวนี้ทางเราเองทางผมเองจริงคือมันชื่อว่าจิ๋วเจิ้งปูเซินเจียวหนังนั่นแหละ
อืม ค่ะ
แต่ว่าในนามของเราที่เป็นผู้ที่ใกล้ชิดนะฮะเราบอกว่าขอเรียกว่าซุปเปอร์ปูเซินได้ไหม
ค่ะ ซุปเปอร์ปูเซินเลย
ทวีคูณ 2เท่า
อื
นะฮะคือสิ่งที่บำรุงร่างกายให้แข็งแรงเนี่ยจากที่คุณทานสมมติว่าทานทุกวัน
มค่ะ ค่ะ
ณวันนี้คุณอาจจะทาน2วันเม็ดหนึ่งก็ยังได้หรือว่าใครที่ทานทุกวันก็ร่างกายยิ่งแข็งแรงยิ่งขึ้น
อ๋อ โอ้โห
เรียกว่าซุปเปอร์กันเลยทีเดียว
ซุปเปอร์กันเลยทีเดียวคูณสองกันเลยทีเดียวนะคะแล้วอย่างนี้ค่ะคุณเอกคะหลายๆคนกลัวในเรื่องของปลอมของลอกเลียนแบบเพราะต้องบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยคือกิ๊กได้ยินชื่อ
ครับใช่ครับ อือฮึ ครับ ครับ อือฮึ ครับ อือฮึ
คือมองปุ๊บเอ๊ะบางทีกล่องเหมือนกัน
ใช่
สีเหมือนกันบางทียี่ห้อยังคล้ายกันอีกมันทำให้ผู้บริโภคเนี่ยสับสนมากเลยว่าไหนของจริงอันไหนของปลอมหรือว่าบางทีเราเห็นเหมือนกันเป๊ะเลยนะคะกล่องเอยไม่ว่าอะไรก็ชื่อยี่ห้อเดียวกันหมดเลยตามท้องตลาดนัด
อ่าฮะ ครับ อือฮึ ครับ <laughs> ใช่ ครับ
หรือแม้กระทั่งในเว็บไซต์หรืออะไรก็แล้วแต่
ครับ
เราจะรู้ได้ยังไงล่ะคะว่าไหนของจริงของปลอม
ก่อนหน้านี้คือยากครับแม้แต่พี่เองนะฮะก็สันทัดกรณีคือเรานำกล่องตัวเนี้ยขึ้นมาดูพลิกดูซ้ายดูขวาดูโน่นละเอียดดูนี่ปั๊บเนี่ย
ค่ะ
เหมือนเกือบ100%น้องกิ๊ก
ดูยาก
แล้วถามว่าคนที่ไปซื้อกินเนี่ยเรามีของจริงของปลอมมาเปรียบเทียบนะเรายังแยกไม่ออกเลย
ใช
แล้วคนที่ซื้อเนี่ยเขาไม่รู้อ่านว่าจิวเจิ้งปูเซินเจียวหนังปั๊บบางทีไปบอกตามร้านบอกว่าขอจิวเจิ้งปูเซินร้านก็ไม่รู้
่ อ่า ไม่
คือเราไม่ได้โทษร้านขายยาหรือว่าร้านทั่วไปเขาก็ไม่รู้
ค่ะ ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นโทษมากที่สุดคือผู้บริโภค
อืม
กินอะไรไม่รู้เข้าไป
ใช่ค่ะ
นะฮะก็เลยมีผลต่อร่างกายบางคนบอกอ๋อทำไมจิวเจิ้งปูเซินทำไมเดี๋ยวนี้คุณภาพด้อยลง
นั่นไง
ก็คุณกินของปลอมนะครับกินอะไรไม่รู้สมุนไพรบดอะไรไม่รู้ที่ไม่เอามากินนะฮะ
อืมนั่นแหละค่ะ ไม่รู้อะไรบดลงไปบ้างนะคะน่ากลัวมาก
ใช่เพราะฉะนั้นมันไม่แสดงผลบางคนโอ้โหทำไมจิวเจิ้งปูเซินเดี๋ยวนี้ครับกินโป๊ะแข็งปั้งทันทีแข็งตลอดเวลา
ค่ะ โอ้โห อันนี้อันตรายนะค่ะค่ะ
มันไม่ใช่อีกแล้วไม่ใช่อีกแล้วนะเพราะว่าสมุนไพรเราต้องใช้เวลาในการทำงานนะฮะเลือดลมและณวันนี้ครับจิวเจิ้งปูเซินเจียวหนังโรซุปเปอร์ปูเซินกล่องเนี่ยนะฮะ
อื ม อ่า ค่ะ
เราจะมีจุดที่สังเกตได้ว่าเป็นของแท้แน่นอนอยู่ไม่กี่จุดครับจุดแรกคือเมื่อคุณถือหยิบกล่องขึ้นมานะฮะ
อืม ค่ะ
คุณพลิกไปเลยครับเนี่ยฮะ นี่ด้านนี้ครับเห็นไหมครับ
อ๋อจะมีสติกเกอร์
เนี่ยฮะจะมีติ๊กเกอร์
Shopping on TV อยู่นะคะ
สมมติว่าใช่ครับถ้าเกิดเป็นของเราคือ Shopping on TV
ค่ะ
TV หรือว่า Triple A
อื
นะครับ
ม
ถ้าเกิดคุณต้องการทราบคุณก็ดูว่าเอ๊ะใครจะจำหน่ายอ๋อมีติ๊กเกอร์อยู่
ค่ะ
คุณก็โทรไปที่เบอร์โทรข้างกล่องเลยเบอร์โรงงานข้างกล่องแล้วพลิกอีกด้านหนึ่งนะฮะ
อ๋อ ค่ะ
เนี่ยจะมีเบอร์โรงงานนะฮะถ้ากล้องนะฮะเห็นชัดเจนนะฮะเบอร์โรงงานตรงนี้นะครับก็โทรไปถามเลยเนี่ยผมซื้อจาก
อ๋อค่ะ
Shopping on TV ของแท้หรือของปลอม
อืมอืมอืม
ติ๊กเกอร์เป็นแบบไหนเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้โอเครู้เลย
ค่ะ ถูกต้องไหมอย่างงี้เนาะค่ะ
นะฮะ ครับ ยิ่งกว่านั้นครับถ้าเกิดว่าต้องการได้ของแท้ก็เบอร์โทรหน้าจอ
อืม อ่า
รับรองครับ on TV ขนาดนี้ไม่มีการขายของปลอมเพราะโทษของปลอมเนี่ยหนักมากๆและก็รุนแรงครับทั้งจำคุกทั้งปรับเลยนะฮะถ้าเกิดไม่มีการยอมความกันนะฮะ
หนักนะคะ โห ใครที่เป็นพ่อค้าแม่ค้านักก๊อปนะฟังไว้ให้ดีเลยคือกิ๊กเชื่อว่าหลายคนเขาชอบก๊อปไงพี่เอก
ครับ ครับผม ถูกต้องฮะ
คือกระโปรงกระเป๋าแบรนด์เนมเขายังก๊อปกันเลย
ครับ
ภาษาอะไรกับกล่องแบบนี้ก๊อปเกรดเอแต่กิ๊กเชื่อว่าอีกอย่างหนึ่งที่คุณเอกให้ดูเมื่อสักครู่เมื่อกี้คุณผู้ชมไม่ได้เห็นเมื่อกี้เราคุยกันนอกรอบในเรื่องของแคปซูลอันนี้ก๊อปยากมากเดี๋ยวให้ดูในช่วงต่อไปดีกว่านะคะว่าเป็นอย่างไร
อืม ครับ ครับ อืม ใช่เลยฮะเดี๋ยวมาดูกัน
ว่ามันกิ๊กก็เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเลยนะคะว่าแคปซูลแบบนี้มันไม่สามารถก๊อปปี้ได้เลยแล้วก๊อปปี้ยากมากๆเลยจะมีหน้าตาเป็นแบบไหนช่วงนี้พักก่อนค่ะแล้วเดี๋ยวกลับมาค่ะ
เด็ด เด็ดใช่ใช่ ครับ อือฮึ